Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุกสันวันเกิดน้องสาวคนงามเด้อ ปุ่ยปุ่ยเด้อ นี่เอื้อยเป่าเค้กเจ้าเด้อ อวยพรไซให้เจ้า ให้โชคให้ไซ ให้เฮงๆปังๆเด้อ ลงคลิปใดลงคลิปใดก็ให้แตกล้าน แตกล้าน แตกล้าน ให้โชคให้ไซ ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลเข้า ให้เป็นเศรษฐีมีมั่ง นั่งกินนั่งทานเด้อ ปุ่ยปุ่ยเด้อ มื้อนี้วันโชควันไซ ให้เจ้าโชคให้เจ้าไซ ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลเข้าเฮือนซานเจ้าเด้อ ปุ่ยปุ่ยเด้อ เจ้ามักดอกกุหลาบ เอื้อยเอาเค้กดอกกุหลาบมาให้เจ้าเด้อ นี่เห็นบ่ดอกกุหลาบนี่ ดอกกุหลาบเห็นบ่นี่ งามๆนี่ สุกสันวันเกิดเด้อ ปุ่ยปุ่ยคนงาม น้าอ้ายน้อง ครอบครัวหมีแพนด้า ให้โชคให้ไซ ให้ร่ำให้รวยเด้อ มื้อนี้วันที่ 1 เด้อ ปุ่ยปุ่ยเด้อ มื้อนี้วันที่ 1 วันเกิดเจ้า ก็ให้เจ้าโชคให้เจ้าไซ ให้เจ้าร่ำให้เจ้ารวย ให้เจ้ามีความสุข บุญมีสีขึ้น เฮาได้พ้อกันอีกเด้อ น้องสาวคนงามเด้อ ให้เจ้ามีแต่สุขภาพแข็งแฮง ให้เฮงๆปังๆปังๆปังๆ ให้ร่ำให้รวย ครอบครัวสุข ครอบครัวมีแต่ความสุข เอาเป่าเค้ก เป่าเค้กปุยปุย หนึ่ง สอง สาม อธิษฐาน เพียง <laughs> เอื้อยเป่าแทนเด้อนี่เด้อ สุขสันต์วันเกิด ไผสิกินเค้กนี่ ไผสิกินเค้กปุยปุยนี่ เอื้อยกินแทนเด้อ ฮักและคิดฮอดเสมอ